ท้องฟ้าอย่างนี้ฝนไม่ตกหรอกเนาะ ใสมากเลย ส่วนฝั่งนี้ก็โขดหินทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้ย ฝั่งนู้นไม่แน่นะ อาจจะฝนตกนะ อืม ขวามือก็จะเป็นเอ่อภูเขา ต้นไม้ ส่วนซ้ายมือน่ะ ก็จะเป็นทะเลสาบแล้วก็ ข้างล่าง ข้างล่างลงไป ข้างล่างอ่ะติดกับทะเลสาบอ่ะจะเป็นทางรถไฟนะเพื่อนๆ ทางรถไฟ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนน อี หก หรือว่ายุโรปเบอร์หกหรือว่าเอียเซ็กบ้านนี้เรียก ความเร็วอยู่ที่ร้อยสิบองศา เอ้ยร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง <laughs> จะเป็นร้อยสิบองศาซะแล้ว อุณหภูมิตอนนี้ ออมองไม่เห็นอ่ะขี้เกียจถามลงลงใส่หูฟัง อืม ถ้าหน้าหนาวก็จะสวยไปอีกแบบเนาะ ถ้าเข้าหน้าร้อนก็ เห็นแต่หินนี่แหละ หน้าหนาวก็จะมีแต่หิมะ เพื่อนเนี่ยไอ้ต้นเหล็กต้นเสาเหล็กเนี่ยเขาตั้งไม่ตรงสักต้นเลยนะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน เคยถามลุงลุงลุงก็ตอบแบบ กำปั้นทุบดินหนักๆเลย ฉันก็ไม่รู้พะนะ ป๊าดไม่เคยหาข้อมูลให้เราเลยนะเนี่ยเรื่องพวกเนี้ย <laughs> ถามว่าทำไมเขาตั้งเสาไม่ตรงเธอ ฉันก็ไม่รู้อ่ะซานเออ เป็นเราก็จะไปหาข้อมูลให้เมียซะหน่อย แล้วก็ไม่หาด้วยนะ ไม่หาด้วยนะ ไม่ยุ่งด้วยนะ เดินทางก็จะมีแต่วิวข้างทางแบบนี้แหละเพื่อนๆอ่าทนทนดูหน่อยนะ หน้าหนาวก็จะมีแต่หิมะ พอหน้าร้อนก็จะประมาณเนี้ยโขดหินดูไปก่อน ก็จะมีเป็นบางจุด ที่แบบว่าดอกไม้ข้างทางขึ้น แต่ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะ เพราะว่า กลางคืนยังอุณหภูมิติดลบอยู่เลย เจอกันคลิปหน้านะคะ สวยนะถนนเขาอะ มันจะยาวไปอีกแล้วคลิปเนี่ย เวลาป้าทำถ่ายถ่ายคลิปแบบนี้แล้วป้าก็ลืมนะ มันเคยตัวพูดแล้วก็ลืม แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ